แมนยู 0 บอร์นมัธ 3 ผมควรเริ่มต้นคลิปนี้ยังไงดีครับ ถ้าใครอยากรู้ reaction ของผมไปดูไลฟ์หลังเกมในช่องพามอยากคุยทาง YouTube ได้นะ แต่ตอนนี้โอเค ผมเย็นลงแล้วครับ ผมไม่สามารถไปทำ reaction แบบนั้นได้เพราะมัน fresh แต่ครับแต่ไม่ได้หมายความว่าอารมณ์ผมจะเย็นและผมจะไม่ด่าแม่งนะครับ เพียงแต่ว่าผมลำบากใจว่า ผมควรจะเริ่มด้วยการด่าเกมรับ หรือควรจะเริ่มด้วยการด่าเกมรุก เพราะวันนี้ต้องบอกว่ารับก็ห่วย รุกก็เหี้ย ไม่รู้จะเริ่มยังไง และที่สำคัญตอนนี้ลิเวอร์พูลนำด้วย เทรนต์เปิดนี่ ดีอาร์ตมงนี่ นะครับ ทีมตัวเองแพ้ 3-0 น่าดูลิเวอร์พูลนำสเปอร์อยู่นะครับ
Yeah, Fuku going a little bit further forward than where the offence.
ผม เริ่มยังไงไม่รู้อ่ะ ปีที่แล้วก็ 3-0 ปีนี้ก็ 3-0 คือเรื่อง top four ผมบอกแล้วนะ ของแมนยูมันบอกลาไปแล้วครับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มันแค่การ pre-season ของอาโมริม แต่อาโมริมครับ นัดนี้นัดที่ 9 แล้วเนาะ ผมมองว่าควรจะพอได้แล้วกับการหมุนเวียนตัวผู้เล่นนัดละ 5-6 คนเนี่ย คือมันควรจะมี 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ยืนอย่างต่อเนื่องได้แล้ว โดยเฉพาะเซนเตอร์ อ่ะ เข้าใจวันนี้เดลิกป่วยนะครับ ไม่งั้นอ่ะเซนเตอร์คุณควรใช้คนเดิมๆ วันนี้ 9 นัด 10 นัดเนี่ยเราเห็นแล้วครับ ไอ้มาลาเซียเนี่ยไอ้เฮียเนี่ยเป็นตัวจริงไม่ได้ 100% มาลาเซียเนี่ยคนแรกที่เป็นตัวจริงไม่ได้ ไอ้ดาโลเนี่ยมันยังไปยืนขวาได้นะในบางกรณีนะครับ คนอื่นๆยังพอทูไถ มาลาเซียหวังว่าจะไม่ได้เห็นเป็นตัวจริงกันแล้วนะ และตัวอื่นก็เช่นกันครับ ควรมี 11 ตัวจริง ยืนพื้นแล้วใช้วิธีการเปลี่ยนตัวแก้เกมเอาดีกว่านะครับ ไม่ควรจะมาเปลี่ยนนัดละ 5-6 คนละ ไม่เห็นด้วยแล้วนะครับ 10 นัดละ 9 นัด นัดหน้านัดที่ 10 ละ โอเค อันนี้บ่นนิดนึงนะ แต่ ผมเนี่ย ขอไอการแก้คือมองมาดูไว้ก่อนแล้วกัน ผมแม่งเมื่อกี้ใส่อารมณ์จนไปไม่ถูกละ ขอเริ่มที่การเสียประตูแรก อย่างที่ผมพูดไปนะครับ ตอนพักครึ่ง บอลหมัดนัดนาทีที่เราเสียประตูแรกเนี่ยเขายังไม่ได้เตะมุมสักครั้งนะครับ และนั่นคือฟรีคิกครั้งที่ 2 ในหน้ากรอบเขตโทษ พวกมึงอยู่กันตรงนั้นน่ะ ด้านหลังน่ะตั้ง 4-5 คน กับด้านหลังที่ mark ตัวไอ้ตัวมงเนี่ย คือโจชัวมึงตัวสูงไม่แพ้เขาเลย แต่การประกบมึงอย่างเหี้ยนะครับ และผมไม่เข้าใจนะครับ คือโค้ชเนี่ย คือกล้องมันแพงไปที่โค้ชลูกติดตั้งเตะด้วยนะ ผมสังเกตอยู่นะครับ วันนี้ที่ผมพูดเรื่องนี้ไม่ใช่อะไร เรื่องของเรื่องนะครับ คือถ้ามึงจะเสียจากลูก set piece ขนาดนี้ มันก็เข้าใจไม่ได้อยู่แล้ว แต่ครับแต่นอกจากมึงไม่ได้ นอกจากมึงเสียจากลูก set piece เยอะขนาดนี้ มึงไม่ได้จากลูก set piece เลยโดยเฉพาะวันนี้เตะมุม 13 ครั้ง รวมฟรีคิกเนี่ยเกือบ 20 ครั้งที่มึงได้ลูก set piece แต่มึงไม่ได้เลยนะครับ และตอนนี้ลิเวอร์พูลนำ 2-0 นี่กูต้องอัดคลิปไปดูลิเวอร์พูลยิงคู่ต่อสู้ไป เฮ้ยอ่ะต่อแล้วกันลิเวอร์พูลเดี๋ยวค่อยมาว่ากันหลังเกมแล้วกันนะครับจ่าฝูงยาวๆเลยเชลซีก็เสมอนี่กูนอกเรื่องอีกแล้วโอเคกลับมาที่เรื่องของแมนยูต่อ ครึ่งหลังอะ แทนที่มันจะกลับมาผมชมอาโมริมนะว่าคุณแก้เกมได้เร็วนะครับและทีนี้อ่ะไปพูดถึงเรื่องการแก้เกมของอาโมริมกันก่อนนะครับอาโมริมผมเห็นด้วยนะตอนแก้เกมเนี่ยด้วยการถอดเอา อูกาเต้กับ ฮอยไอเซอร์เซ่ออกเนี่ยผมโอเคนะเพราะผมถือว่าคุณใจถึงมากนะครับเอาตัวรับออกเอาตัวรุกลงซึ่งมันถูกต้องเพราะคุณตามหลังอยู่แต่บางทีพอมันจบเกมแล้วแพ้มันก็บอกได้ว่าการตัดสินใจของอาโมริมคือความผิดพลาดนะเพราะอะไรเพราะพอคุณเอาอูกาเต้ออกตรงกลางมันโบครับทำให้ทีมมันเสียประตูง่ายมากบอลมาถึงหลังง่ายมากและ2และ3ประตูเสียหลังจากที่คุณเปลี่ยนตัวโอกาเต้ออกแค่10นาทีเพราะฉะนั้นอาโมริมก็รับไปในส่วนนี้ แม่งลิเวอร์พูลเก่งชิบหายเลยอ่ะกลับมาต่อ ทีนี้ ไปดูเกมรุกอย่างที่ผมบอกนะบรูโน่ แฟร์นันเดสเนี่ยมึงเป็นกัปตันทีมมึงมีโอกาสยิง3ครั้งเน้นๆในช่วง5นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกแต่มึงยิงไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวมึงไม่เน้นเลยหรือแม้กระทั่งครึ่งหลังนะครับกานาโชหลุดเดียวฮอยลุนสวนกลับมี 2-3 คนไอ ยังเหลือใครไม่ได้ยิงวะมัสราวีดามโลไอ อามัดเดียโลได้ยิงทุกคน ได้ยิงทุกคนยิงไม่ได้สักคนผมไม่เข้าใจว่ามันซ้อมกันยังไงอะโอกาสยิง23ครั้งอะครับ และ2นัดโดนไป7ประตู ตอนนี้นะอโมริมนะถ้าคุณจะเล่นอย่าง play safe ขึ้นผมเข้าใจได้นะเพราะตอนนี้คือคุณเล่นในระบบของคุณเนี่ยแล้วมันโดนเยอะมาก รักษาก่อนหยุดรอยรั่วก่อนนะครับหยุดเลือดห้ามเลือดก่อนนะครับเล่นให้เบาลงอย่างน้อยเนี่ยโอเคในยุคของอโมริมเราสร้างโอกาสได้เยอะนะไปปรับการเข้าทำหน่อยไปทำให้มันเฉียบขาดขึ้นหน่อย ใจเย็นหน่อยเน้นหน่อยไอ้เหี้ยคือผมพูดไปในไลฟ์หมดนะอย่างที่บอกนะไปตามดูในย้อนหลังไลฟ์ในช่องพามอยากคุยทาง YouTube ได้นะครับอันนี้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมดูลิเวอร์พูลต่อก่อนแม่งเก่งชิบหายเลย